สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 25 มิถุนายน 2566 มีความเคลื่อนไหวของเยฟกินี ปริโกซินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ผู้ที่กำลังก่อกบฏทางทหารในรัสเซียออกแถลงการผ่านเทเลแกรมว่าเขาตกลงหยุดการเคลื่อนไหวสำหรับการเข้าสู่กรุงมอสโกแล้วหลังจากพวกเขาออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 24 มิถุนายน 2566 และขณะนี้อยู่ห่างจากเมืองหลวงเพียง 200 กิโลเมตรตามรายงานของสถานีโทรทัศน์รัสเซีย 24 ของรัสเซียเยฟกินี ปริโกซินได้พูดคุยกับอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกประธานาธิบดีของเบลารุสตลอดทั้งวันก่อนจะตกลงหยุดความเคลื่อนไหวของกลุ่มวากเนอร์ในดินแดนของรัสเซียและดำเนินการเพิ่มเติมเพื่อลดความตึงเครียดของสถานการณ์ดังกล่าว ด้านโฆษกประธานาธิบดีเบลารุสระบุว่าการพูดคุยดังกล่าวเกิดขึ้นโดยได้รับความเห็นชอบจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียผู้ที่ประกาศว่าจะลงโทษกลุ่มกบฏเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้แถลงการของเยฟกินี ปริโกซินเผยแพร่ผ่านเทเลแกรมระบุว่าพวกเขาต้องการยุบบริษัทเหมารับจ้างวากเนอร์เราจึงเคลื่อนไหวเพื่อขอความยุติธรรมตั้งแต่เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2566 ภายใน 24 ชั่วโมงพวกเขาเข้าใกล้มอสโกในระยะ 200 กิโลเมตรซึ่งในช่วงนั้นนักรบของเราไม่มีการหลั่งเลือดเลยแม้แต่หยดเดียว เยฟกินี ปริโกซินบอกต่อนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่อาจจะต้องมีการหลั่งเลือดแต่ด้วยความเข้าใจในความรับผิดชอบที่ว่าเลือดของชาวรัสเซียจะต้องหลั่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามเราจึงหันหลังและกลับไปยังค่ายตามสนามรบต่างๆตามแผนที่วางเอาไว้แต่เดิม นอกจากนั้นครับล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าเยฟกินี ปริโกซินนั้นได้มีการเดินทางออกจากเมืองรอสตอฟออนดอนที่พวกเขาเข้ายึดตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่ 24 มิถุนายน 2566 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเยฟกินี ปริโกซินนั้นนำทหารรับจ้างกว่า 25,000 นายบุกยึดเมืองรอสตอฟออนดอนในช่วงเช้าของวันที่ 24 และเคลื่อนไหวมุ่งหน้าสู่กรุงมอสโกอย่างไรก็ตามหลายชั่วโมงต่อมาเขาก็ประกาศยุติความขัดแย้งด้วยการยุติการเคลื่อนกำลังพลหลังจากเข้าประชิดเมืองหลวงในระยะทาง 200 กิโลเมตรโดยอ้างว่าหลีกเลี่ยงการนองเลือดและจะต้องนำกำลังกลับค่ายตามสนามรบต่างๆเนี่ยครับ รัฐบาลเบลารุสก็บอกว่าความเคลื่อนไหวของเยฟกินี ปริโกซินมีขึ้นหลังจากที่พวกเขาได้พูดคุยกับทางด้านประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกจากนั้นทางด้านวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียก็ได้พูดคุยกับทางด้านลูคาเชนโกทางโทรศัพท์เรื่องผลลัพธ์ของการเจรจาระหว่างผู้นำเบลารุสกับทางด้านเยฟกินี ปริโกซินโดยปูตินนั้นขอบคุณลูคาเชนโกที่ช่วยเป็นตัวกลางให้ต่อมาทางด้านดมิทรี เปสคอฟก็เปิดเผยว่าจะยุติการดำเนินคดีทั้งหมดต่อเยฟกินี ปริโกซินและส่งเขาไปยังประเทศเบลารุสส่วนทหารของวากเนอร์ที่ไม่ได้เข้าร่วมก่อการกบฏจะสามารถเข้าสมัครกับกองทัพภายใต้กระทรวงกลาโหมได้ส่วนผู้ที่เข้าร่วมการลุกฮือก็จะไม่ถูกดำเนินคดีใดๆนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเป็นอันว่าสถานการณ์ความขัดแย้งในรัสเซียนั้นยุติเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันน่าจะตกลงกันทั้งหมดได้เรียบร้อยแล้วครับ